ต้นอ่อนถั่วลันเตารสชาติกรอบมันอร่อย เพาะง่ายด้วยที่สำคัญคือเมล็ดพันธุ์ที่ใช้เพาะเนี่ยราคาไม่แพง เพื่อนๆท่านไหนชอบกิน หรือว่าอยากลองกินดูเนาะมาวันนี้ผมจะพาเพาะพาทำครับ รับรองว่าทำเป็นแน่นอน อันดับแรกเวลาเราได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วเนาะให้เรามาแช่น้ำทิ้งไว้1คืนก่อนครับ ทิ้งไว้ให้เขาแบบอิ่มน้ำพร้อมที่จะงอกเนาะเขาจะได้งอกง่ายแล้วก็งอกพร้อมกัน หลังจากที่เราแช่น้ำไว้คืนนึงแล้ว ทีนี้เรามาเทน้ำออกครับ เราก็จะเห็นว่าจากที่เมล็ดแห้งๆเหมือนจะไม่งอกเนาะตอนนี้มันก็บวมเต่งแบบเต่งตึงพร้อมที่จะงอกแล้ว แต่ว่าเราจะยังไม่นำไปเพาะเลยนะครับ เราจะนำมาห่อผ้าที่แบบชุบน้ำชุ่มๆไว้แล้วเนาะห่อแบบนี้แล้วก็บ่มทิ้งไว้อีก1คืนครับ หลังจากผ่านไป1คืน ทีนี้เราก็มาดูได้เลย เราก็จะพบว่าเมล็ดถั่วลันเตาของเราเนี่ยมันเริ่มมีรากงอกออกมาแล้ว ทีนี้เราก็นำไปลงกระบะเพาะได้เลยครับ ดินที่ผมจะใช้เพาะในวันนี้ ผมจะใช้เป็นแกบดำเนาะถ้าเพื่อนๆไม่มีนะ สามารถใช้ดินร่วนหรือว่าดินทรายก็ได้ หรือว่าใครมีขุยมะพร้าวก็ใช้ขุยมะพร้าวก็ได้ ไม่มีปัญหา เราก็จะโรยเมล็ดถั่วลันเตาที่มันมีรากงอกออกมาแล้วเนาะโรยให้กระจายกระจายอย่าให้มันทับกันเนาะหลังจากที่เราโรยเมล็ดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะโรยปิดหน้า ใครใช้ดินก็โรยดินปิดหน้าก็ได้ครับ ผมเนี่ยใช้ขุยมะพร้าวโรยเนาะเพราะว่าจากการที่เพาะมาเนาะการใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยคือมันจะงอกขึ้นมาง่ายแล้วก็สะอาดด้วย หลังจากเราโรยปิดหน้าเสร็จเรียบร้อยเนาะทีนี้ให้หาของมาทับปิดหน้าไว้ครับ ทับปิดไว้อย่างนี้2วัน เราทับปิดไว้ทำไม ก็คือเรายังไม่ต้องการให้เขางอกเป็นต้นขึ้นมา เราต้องการให้รากเขางอกออกมา แล้วก็แทงลงไปในดินที่เราใช้เพาะเนาะเวลาที่เขางอกเป็นต้นขึ้นมาแล้วเนี่ยรากเขาจะได้ไม่ลอยต้นเขาจะได้ไม่ล้มนะครับ หลังจากนั้นผ่านไป2วัน เรามาเปิดของที่ทับหน้าออก เราก็จะเห็นว่าเมล็ดถั่วลันเตาของเราเนี่ยมันเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการรดน้ำเขาสักหน่อยเนาะจากนั้นก็จะหาของมาครอบปิดไว้ อย่าพึ่งให้เขาโดนแสง เราจะปิดครอบไว้แบบนี้3วัน ปิดครอบไว้ทำไม ก็คือเวลาที่ต้นถั่วลันเตาเขางอกขึ้นมาแล้วเขาไม่เจอแสงเนาะเขาจะพยายามยืดต้นยาวเพื่อหาแสง มันจะทำให้ต้นถั่วลันเตาอ่อนของเราเนี่ยมีต้นยาวสวยน่ากิน แล้วก็เวลาตัดก็ได้ปริมาณเยอะ ในระหว่าง3วันนี้เราก็มาเปิดดูทุกวันก็ได้ ถ้าดินเพาะแห้งเราก็ทำการรดน้ำสักหน่อยจากนั้นก็ครอบปิดกลับไปเหมือนเดิม พอผ่านไป3วันทีนี้เรามาเปิดดู เราก็จะพบว่าต้นอ่อนถั่วลันเตาเราเนี่ยมันต้นยืดยาวสวยน่ากินแล้ว ทีนี้ช่วงนี้คือตัดกินได้เลยนะ ถ้าใครชอบแบบนี้ แต่ว่าผมจะทำการรดน้ำแล้วก็วางไว้ในที่ร่มแบบนี้สัก 3-4 วัน ในระหว่าง 3-4 วันนี้เราก็ทำการรดน้ำทุกวันครับ พอเขาเจอแสงเนาะเขาก็จะเริ่มแตกใบอ่อน แล้วก็ใบก็จะเริ่มมีสีเขียวๆใบเขียวๆลำต้นขาวๆน่ากินมากครับ พอเข้าวันที่4เราก็ตัดกินได้เลย ถ้าใครอยากตัด2รอบก็ให้ตัดเลยข้อขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่ารอบที่2เนี่ยยอดเขาก็จะไม่อวบไม่น่ากินเหมือนกับตัดรอบแรกเนาะต้นอ่อนถั่วลันเตากินสดก็ได้ หรือว่าจะนำมาผัดมาปรุงสุกก็อร่อยเหมือนกันครับเขาเป็นต้นอ่อนที่มีรสชาตินะเขาจะไม่ได้จืดเหมือนต้นอ่อนผักชนิดอื่นเขาจะมีรสชาติมันๆเหมือนถั่ว แล้วก็มีกลิ่นหอมถั่วลันเตาจางๆ ผมชอบมากเลยครับ เอามาทำสลัดโรลแล้วก็ เอาไปกินเป็นเมี่ยงปลาเผาเนี่ยคือเขาจะมีรสชาติมันๆเหมือนถั่วอร่อยเข้ากันมากเลยครับทีนี้เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบกินหรือว่าอยากลองกินเนาะบอกเลยนะถ้าไปซื้อเขาคือแพงผมแนะนำเพาะกินเองเลยครับทำแบบที่ผมแนะนำนั่นแหละรับรองว่าทำได้ทุกคนท้ายคลิปเช่นเคยครับขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆก็คือเมล็ดพันธุ์ถั่วลันเตาตัวนี้จะเอาไว้เพาะต้นอ่อนถั่วลันเตาโดยเฉพาะเลยเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากลองปลูกลองเพาะดูเนาะผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วก็เข้าไปกดสั่งเอาได้เลยเขาจะชั่งขายเป็นน้ำหนักนะกิโลนึงราคาไม่กี่บาทครับ